โอ้อันนี้ห้องไปยัง ใครว่าภาษาอังกฤษได้ไหมใครว่าภาษาอังกฤษได้ให้รางวัล มีใครว่าได้บ่
เมื่อก่อนเฮาเคยอยู่ในสภาพเดียวกับน้องๆในมื้อนี้ เฮาบ่เคยได้กินข้าวหนม เฮาบ่เคยได้มีเสื้อผ้าที่งามงามใส่ เฮาบ่เคยได้กินข้าวกับซี้น มื้อนี้เฮามีโอกาสได้มาแจกทุนการศึกษาให้น้องๆผู้ที่เรียนดีเรียนเก่ง พร้อมกันนั้นเฮาก็ได้แจกทุนการศึกษาผู้ที่มีปมด้อยที่สุดในห้อง เช่นตัวอย่าง ผู้ที่บ่มี ผู้ที่ขลาดเขิน ผู้ที่พ่อแม่มีปัญหาปะร้างหย่าร้าง หรือผู้ที่ทุกข์ยากที่สุดในห้องนั่นเอง
แล้ววันนี้นะแล้วอยู่นี่เนาะผู้ใดที่มาจากครอบครัวที่แบบว่าบ่สมบูรณ์ที่สุด ใช่ใช่ชื่อบอกคำศัพท์ ที่พ่อแม่เขาบ่สมบูรณ์ปานใด
อันนี้เขาเจ้ามาอยู่เขาเจ้าอยู่อันนี้
น้องน้องมาอยู่กับเจ้าเหรอ พ่อแม่น้องไปไหน อ๋อแล้วน้องมาอยู่หนังสือพี่ อ๋อ อ่ามีมีนี่น้องมีผู้ใดอีก
ทางนี้เนี่ยนะ เพราะว่าเขาเจ้าแค่อันเก็บนกนี่นะ มาเขาเจ้ามาเห็น
อันน่ะเอามายืนพี่กันนะ มายืนพี่ สองคน โอเคอันนี้สองสองน้องนี่นักเรียนเก่งบ่ และอันนี้เป็นอันน่ะเพิ่นมาแต่นอกเนาะ
สมาธิไป
โอเคแล้ววันนี้นะสำหรับน้องนั่นน่ะน้องมาอยู่น้องคนนึงนั่นน้องมันคาดเกิดเนี่ยน้องคิดว่าน้องบ่พออย่าง เสื้อนี่บ่
สิ่งที่น้อง
สิ่งที่น้องอยากได้
น้องอยากได้ที่สุดนะน้องอยาก
ปึ้มเหรอ น้องเล็ก ปึ้มกันเหรอ ปึ้มเขียนเหรอ
เกิดคนนี้ยังดีเสื้อดี อยากได้
ปึ้มมันนะปึ้มแพงกว่ากัน
ปึ้มมีคำว่าหน้าคำว่าปึ้มว่าหน้าหอความมีเป็นกับหน้า
อ๋อ อาจารย์ อาจารย์ให้อาจารย์เป็นคน จัดซื้อให้เด้อ แล้วก็ตั้งใจเรียนนี่บอก เมื่อก่อนนั้นกับทุกอย่างคือน้องเนี่ย แต่ว่าเขาไม่ยอมแพ้เนาะ ขั้นถ้ายอมแพ้ล่ะ ไปบอกเนาะแต่ถ้าไม่ยอมแพ้ ตายข้างหน้า
อยากเห็นเด้ช่วย
เนาะ โอเคสำหรับสำหรับน้องเนี่ยน้องเข้าใจให้เอาเงินให้อาจารย์ซื้อไปแล้ว
ซื้อปืนก็ซื้อซื้อบิ๊กของเสีย เพราะว่ามีบิ๊กปืนกับบิ๊กปืนกัน
เนาะแต่ความอันนี้สองน้องนี่คนนี้เขาสามารถนะเขาสามารถเนี่ย เก่งเนี่ย ຮຽນເກັ່ງເລື່ອງໃດ ເຫັນບໍ່ ອືມ ເຂົາຈະເອົາປະມານຫຍັງໃຫ້ເຈົ້າ ເອົາປຶ້ມໃຫ້ບໍ່ ຢາກໄດ້ຫຍັງ ຮະ ອາຈານຄິດວ່າເອົາຫຍັງລາງວັນຫຍັງເຈົ້າ?